หน้ากว้างนะคะจะกว้างอยู่ที่ 168 เซนติเมตรค่ะ ส่วนความลึกนะคะจะลึกอยู่ที่ 42 เซนค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่ค่ะนะคะ ในช่วงตะลุยโรงงานค่ะ วันนี้จะพามาชมตู้อเนกประสงค์นะคะ เป็นตู้อเนกประสงค์สีขาว แล้วก็เป็นสไตล์ขาวๆแบบมินิมอลแบบนี้นะคะ ตู้ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบใช้งานได้แบบหลายฟังก์ชันเลยนะคะ สามารถเอาไปใช้เป็นเหมือนเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นบานระแนงนะคะ สามารถใช้เหมือนเป็นตู้เอาไปกั้นห้องก็ได้นะคะ ก็คุณสมบัติของ ไม่ใช่คุณสมบัติต้องเป็นอะไรวะ จุดเด่นนะคะของตู้นี้นะคะก็จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสี white oak แบบนี้ค่ะเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันด้านล่างก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าบานค่ะด้านในก็จะมีช่องเก็บของแบบนี้ค่ะนี่ส่วน ด้านบนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของแบ่งของแบ่งให้เป็นสัดส่วนนะคะ และฝั่งนี้ค่ะ ก็สามารถวางของได้ และตรงนี้ก็จะเป็นแต่งด้วยไม้ระแนงสี white oak นะคะ ด้านล่างก็มีช่องเก็บของเหมือนกันค่ะ ตู้นี้นะคะก็จะมีความกว้างนี่เดี๋ยวขวัญจะวัดให้ดูเลยนะคะ นี้ หน้ากว้างนะคะจะกว้างอยู่ที่ 168เซนติเมตรค่ะ ส่วนความลึกนะคะ จะลึกอยู่ที่ 42 เซนค่ะ ส่วนความสูงค่ะ จะสูงอยู่ที่ 190เซนติเมตรค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะได้ตู้อเนกประสงค์แบบนี้นะคะ แต่ว่าอยากจะปรับเปลี่ยนไซส์หรือว่าสีปรับเปลี่ยนไซส์ให้เหมาะกับพื้นที่ของบ้านลูกค้านะคะ หรือจะปรับเปลี่ยนสีให้ตรงตามกับไลฟ์สไตล์ของลูกค้านะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะที่เพจของเราพรทิพย์เฟอร์นิเจอร์สาขาสว่างแดนดินค่ะ วันนี้ขวัญขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย